กรุบกริบกรุบกริบกับแหนนะจ๊ะ
กรุบกริบกรุบกริบกับแหนนะจ๊ะกรุบกริบกรุบกริบกับแหนนะจ๊ะกรุบกริบกรุบกริบกับแหนนะจ๊ะ
สนับสนุนโดย Trocadero Group The Ultimate Clinic ทุกความงามออกแบบได้ เนตรเฉลียงอะไรจ๊ะ
กรุบกริบกรุบกริบกับแหนนะจ๊ะวันนี้จะมาเน่เฉลียงกับแก้วตาหวานใจค่ะ แต่ว่าจะหวานกันขนาดไหนเดี๋ยวตามไปดูกันนะคะทำไมรู้แล้วล่ะทำไมถึงชื่อแก้วตาหวานใจเพราะคู่นี้นี่หวานจริงๆไม่เราเห็นกันตั้งแต่ไหนก็ไม่เปลี่ยนแปลงเลย
อันนี้ไม่ใช่แล้วอันนี้ไม่ใช่แล้ว
เรื่อยๆค่ะ
จะ
ไม่
เรื่อยๆ
ดีเหรอ shake hand หน่อยได้ไหมอะ
เอ้ยคนนี้เป็นคนดีมากคนนี้ยิ่งดีไฟอีกที่ได้มาเจอ
ถูกค่ะ
เริ่มเป็นแค่คุณตำรวจรับแจ้งความไปด้วยนะ
ได้เป็นตัวอะไร
เล่นเป็นหมึกครับคือพี่สาวไม่ใช่พี่สาวอุ้ยตกใจลืมตัว
อะไรมา พ่อ
นี่
เป็นพี่ชายของไข่หวานครับแล้วก็เป็นพ่อของมดตะนอยในเรื่องครับ
อ๋อที่ทิ้งลูกกันเหรอ
ใช่
โอ้โหคนนี้นี่เองเห็นไหมเห็นไหม
เราไม่รู้ไงเราไม่รู้ว่าแฟนเราท้อง ฮะ
คนนี้น่ารักนะทุกรสทุกชาติ
คือมันเป็นละครครอบครัวค่ะแต่ว่าเราก็พยายามทำให้มันแบบก็ต้องสนุกก็คือสอนด้วยแล้วก็สนุกด้วยอะไรอย่างเงี้ยก็
ใช่ครับใช่ ใช่ครับ
จะมีแก๊งพี่ท็อปพี่ผัดอะไรตุยๆมาช่วย้ทำให้
โอ
แก๊งในแม่แก๊งในแม่
มันแบบว่าเฮ
นี่ก็ยังไงนะคะเพราะว่าเป็นผู้จัดที่สวยจริงๆแล้วว่าตั้งแต่ที่พี่เห็นที่พี่เฝ้ามองอยู่นะ
ครับแอบดูงี้
แอบมองตลอด
เป็นแมวงี้แอบมอง
ส่อง
สองสอง
มีกล้องด้วยชอบส่องงี้
ตลอด ไม่เพราะเขาเป็นคนน่ารักอ่ะแล้ว
โอ้ขอบคุณค่
ใช่ครับ
หวานนะ
ะ
ผมรู้สึกได้
ดูแลไม่ดูแลเขาดีเปล่าดูแลดีไหม
ก็ ถามก็ดูอะพี่
แหม
แต่นี่เขาไม่เจ้าชู้เลยนะต้องรู้จักกันมาตั้ง
จริงเหรอคะ
แต่รู้จักกันมาตั้งแต่เด็กๆเขาจะเป็นคนอย่างนี้แล้วเขาไม่เจ้าชู้จริงๆไม่เจ้าชู้
โอ้โห
เรื่องเป็นไงคุณตำรวจ
ขอฝากผลงานนิดนึงนะคะ
ฝากผลงานเลยค่ะฝากผลงานเลย
ก็ตอนนี้มีแก้วตาหวานใจนะคะออกอากาศทุกวันศุกร์เสาร์อาทิตย์ 20:15 ทางช่อง 3 นะคะอย่าลืมดูนะคะบอยปกรณ์กับมิ้นท์ชลิดาค่ะ
พี่แบบกลับไปเปลี่ยนเสื้อผ้าที่บ้านดีกว่านะเนี่ย
ว้ายมาด้วยกันค่ะด้วยกันค่ะหนูตู้ใจพี่ไม่ได้เลยหนูต้องยอมด้วยอันนี้ค่ะ
เครื่อง นี่ ขอโทษนะคะนี่คอเหรอคะ
<laughs> เอลค่ะเอล
เอวหรือคอคะเขาฟังหันเล่นเป็นตัวอะไรคะเรื่องนี้
เอลค่ะ เรื่องนี้รับบทเป็นสลิดาค่ะต้องบอกว่าเป็นอีกครั้งหนึ่งที่ก็ค่อนข้างที่จะแบบคนดูอาจจะเห็นว่าเป็นตัวร้ายมาสักพักหนึ่งแล้วใช่ไหมคะแต่เรื่องนี้เป็นตัวร้ายที่ยากมากค่ะเพราะว่าต้องนั่งวีลแชร์ตลอดเวลาแล้วก็เป็นแบบคนเก็บกดมี
อ๋อสายตาใช่ไหม
ชายเล่นคือเล่นยากเล่นยากมาก
จิกใช่ไหม จิกตลอดเวลาเลยใช่ไหม
ต้องดูค่ะเรื่องนี้แก้วตาหวานใจสนุกมาก
สนุกมากนะคะแล้วก็พระเอกเรื่องนี้ปกรณ์น่ะเป็นยังไงบ้างแกล้งหนูไหม
เอาจริงๆหรือเอายัง
เอาจริงๆตีแผลเลยตีแผลเลย
ก็เป็นผู้ชายดีๆคนหนึ่งอะค่ะก็ ถามว่าแกล้งไหมก็เรียกว่าทุกคนเรียกว่าไม่มีเหลือดีกว่า
ต่างคนต่างแกล้งกัน
ก็ต่างคนต่างแกล้งกันค่ะใครเอาคืนใครได้คือเอาคืน
แล้วหนูมีแก้แค้นไหม
ก็หนูก็เรื่อยๆหนูเป็นคนดีหนูไม่ค่อยทำร้ายพี่บอย
หนูเป็นคนดีมากหนู
ใช่ค่ะเขาก็ใช้หนูเหยียบเวลานวดอย่างนี้ใช่ไหมคะคนอื่นเขาใช้มือนวด
มือนวด
หนูใช้เท้าเหยียบค่ะ
อ๋อหนู
เพราะว่าหนูรักพี่บอยเป็นพิเศษคือทุกคนหนูใช้มือ
หนูจิตใจดีมากนะ
ใช่ค่ะแต่ว่าพอพี่บอยเนี่ยหนูเอาเท้าเหยียบเลยค่ะถึงแฟนคลับทุกท่านนะคะหนูรักมากหนูถึงทำ
หนูไม่ผิดนะเพราะพี่บอยเป็นผู้ชายเขาแข็งแรงแล้วเรา
พี่บอยบอกว่า
มือเราเล็กมือเราเล็ก
ถูกเส้นมากเฮ้ยดีหนูก็เลยทำค่ะ
โอ้พี่บอยน่ารัก ฝากเรื่องแก้วตาหวานใจด้วยค่ะ
แก้วตาหวานใจละครครอบครัวค่ะสนุกมากนะคะยังไงฝากดูด้วยก็ถ้าเกิดมา part เครียดๆของฝั่งสลิดาก็ดู acting กันไปค่ะ ขอบคุณนะคะ
ฝากด้วยนะคะ เล่นเรื่องแก้วตาหวานใจเล่นเป็นตัวอะไรคะ
เล่นเป็นนิกกี้ค่ะเป็นเพื่อนสนิทไข่หวานเป็นลูกน้องของคุณสาริตค่ะ
เป็นแฟนกันหรือเปล่า
ค่ะตอนท้ายเป็น
เหรอ
ใช่แต่ว่าตอนแรกกัดกัน
ตอนแรกไม่ค่อยถูกใช่ไหมคะไม่ถูกกันน้องเป็นเล่นเป็นอะไรคะ
ค่ะรับบทเป็นหนูเล็กนะคะน้องสาวของลุงช้างค่ะ
ชื่อกิฟค่ะเล่นเป็นน้องพลอยค่ะเป็นเด็กข้างบ้านลุงช้างค่ะจะคอยแบบไปสอดแนมเรื่องชาวบ้านเขาค่ะ
อ๋อ
ชื่อน้องมาร์คครับเล่นเป็นสาริตครับผมสาริตเป็นรองประธานบริษัท World Class Auto ที่ไข่หวานมาประกวดครับ
น้องทำไมน้องรวยตั้งแต่เด็กขนาดนี้ ชีวิตจริงนี่ต้องแบบไม่ได้เลยนะน้องพี่ต้องจ้องจับเลยนะน้องรวยตั้งแต่เด็กๆ เล่นเรื่องนี้เป็นเรื่องแรกไหมหรือว่าเคยเล่นมาแล้วอ่ะ
อ๋อผมเล่นเรื่องนี้เป็นเรื่องแรกครับผม
ทำไมใครถึงเห็นถึงแววแล้วก็ดึงมาเล่น
คือก่อนหน้านี้ผมเป็นนักร้องครับอยู่ MJ ใช่เป็นดูโออยู่ Wave Entertainment ครับทาง Wave TV เขามาเห็นแล้วก็ลองชวนมาออดิชั่น
เล่นเรื่องแรกไหมคะ
เรื่องแรกเหมือนกันค่ะ
เหรอ แล้วเป็นไงคะตื่นเต้นไหมคะ
ตื่นเต้นค่ะ
พี่ตู่ดูไหม
พี่ตู่ดู พี่ตู่เหรอดูไม่ดูอะไรหรอให้ทำกันบ้านเยอะๆอะไรอย่างเงี้ย
โอเคเดี๋ยวเราบีบอลพี่ตู่กัน มา
แล้ว
เล่นอ่ะ
เป็นเรื่องแรกเหมือนกันค่ะ
เรื่องแรกทุกคนใหม่แกะกล่องหมดเลยเหรอเนี่ย
เรื่องแรกเหมือนกัน
โอ้โหพี่ตู่เก่งมากเอาใหม่แกะกล่องมาเล่นเลยพี่ตู่ปวดหัวไหมเนี่ย
พี่ตู่ว่าทำกันบ้านเยอะๆค่ะ
ทำไมเยอะพูดคำเดียวเลยเหรอ
ที่พี่ตู่บอกว่าให้ทำกันบ้านเยอะๆคือเขาก็อยากเห็นพวกเราฝีมือพัฒนาขึ้นนะครับไม่อยากให้มันหยุดอยู่แค่ตรงนี้
จริง
เพราะว่าเหมือนวงการนี้ต้องพัฒนาขึ้นเรื่อยๆ ฝากละครเรื่องแรกของพวกเราด้วยครับแก้วตาหวานใจก็นักแสดงทุกคนตั้งใจมากๆแล้วก็พี่ๆทีมงานทุกคนตั้งใจครับก็อยากจะให้ดูกันนะครับแก้วตาหวานใจแล้วก็ฝากเป็นแฟนๆพวกเราด้วยนะครับ
กรุบกริบกรุบกริบกับแหนนะจ๊ะเดี๋ยวจะไปถ่ายร้านบอยให้นะครับอาหารกดดัน
กดดันทำไมฮะ
อาหารไงกินแล้วอร่อย
อ๋ออาหารกดดัน
กดใช้เป็นธีมกดดัน
เยี่ยม โอเค
ร้านชื่ออะไรนะญี่ปุ่นชื่ออะไรนะ
ซูชิชินครับพี่แหน
ซูชิชิโร่เดี๋ยวพี่จะไปทานด้วย
ครับผมมินไม่เคยมายอมกินไม่ยอมมากิน
มิ้นบอกว่าพี่ต้องหาคนเลี้ยงไม่หาคนเลี้ยงอยู่
รอพี่บอยเลี้ยง
พี่ติดละครเรื่องนี้มาก
ขอบคุณครับพี่แหน
แล้วแบบในชีวิตจริงบอยจะเป็นอย่างนี้ไหม
ผมเป็นคนอบอุ่นอยู่แล้วในชีวิตจริง
อบอุ่นเหรอ
ไม่พูดเล่นนะครับ
นี่ตามไอจีเขานะโอ้โหเขาแบบเขาเป็นผู้ชายในฝันพี่นะ
ทำไมยังไงพี่แหนยังไง
เขาเซอร์ไง พี่ชอบคนอย่างเงี้ยคนแบบ อะไรก็ได้อะไรอย่างเงี้ยง่ายๆนะ
ผมเรียบร้อยผมคนเรียบร้อยพี่แหน
เรียบร้อยไปแล้ว
ไม่ใช่
เล่นเรื่องนี้นะเคมีตรงกันมะ
ฮะ ก็สนุกดีครับเพราะว่าคือเราก็แบบเหมือนกับว่าเป็นกลุ่มเดียวกันอยู่แล้วตั้งแต่ตอนสี่หัวใจ
ก็สนุก
โอ้ใช่ใช่กลุ่มเดียวกันเลย
ของคุณเขาใช่ครับ พอมาทำงานด้วยกัน
ก็เลยจะ พอมาทำด้วยกันมันก็ง่ายมันไม่ต้องทำความรู้จักกันใหม่เก้อเขินเขินอะไรเงี้ยไม่มีเลย
มันไม่ต้องมานั่งแบบ แข็งอะไรนี่ใช่ไหมไม่ต้องแข็งขืนอะไรใช่ไหมแล้วเขาแกล้งไหม
ใช่
แกล้งไหมเหรอ
ไม่มีหรอกครับผมเป็นคนที่แบบ
อุ้ยแต่บอยเป็นคนดีนะ
เหรอคะ
ไม่ใช่ใช่พี่
อ้าว ขอโทษนะคะทำไมน้องมิ้นเสียงสูงมากคะนี่น้องมิ้นเสียงสูงมากเลยบอย
ไม่ตามสไตล์พี่บอยเขาก็ต้องมีแกล้งบ้างเพื่อเป็น
นี่บอยมันต้องมองผู้หญิงสวยแน่เลยมันหันคอเคล็ดอย่างเงี้ยมองผู้หญิงสวยแน่ใช่ไหม
แน่นอน อยู่ในกองเป็นประจำ
ไม่มีพี่แหนผมก็
โอ้บอยอะมองไม่สนใจพี่เลยอะบอย
ไม่ผม
ผมอะไรผม
หงุดหงิด
เจอพี่แหนบ่อยแล้วไงจำได้หน้าพี่แหน
แล้วคนอื่นจำไม่ค่อยได้เลยนะหันคอเคล็ดเลยนะ เราเข้าเรื่องของเรา
ครับผม
แก้วตา
ก็แต่หวั่นใจครับ
หวานใจคือเล่นเรื่องนี้ตอนแรกอ่านบทแล้วเป็นยังไงมั่ง
ก็สนุกเนาะบทมันค่อนข้างน่ารักคือ
เบาๆน่ารักเนาะ
ใช่บทมันแบบว่าคือมันเบาแต่ว่ามันมีปมของเรื่องค่อนข้างเยอะหมายถึงว่ามันไม่ได้เบาหรอกมันคือมันเป็นละคร feel good มากกว่าครับผม
แต่จริงๆแล้วบอยเป็นคนโชคดีอย่างหนึ่งนะเขาเล่นละครทุกเรื่องเลยเขาง่ายๆเบาๆแต่เล่นยากนะแต่เขาจะเป็นอะไรที่มันซับซ้อนคือไม่ใช่แบบบทบู๊ต่อยเตยไม่มีนะ
ฮะ ก็เริ่มมีบ้างครับ
มีมะ
หลังจากนี้ครับเรื่องหงส์
เรื่องหง
ใช่เลือดในเลือดมังกร
เป็นไงแบกกระสอบแบกกระสอบเหรอ
อันนั้นเป็นบู เป็นดราม่าใช่ดราม่าแอคชั่น
ดราม่า บอยถามจริงไหมบอยมีแฟนมะพูดเลย
ไม่มีครับผมพี่แหนรอพี่แหนอยู่
นี่ถ้ารอพี่ก็นี่มองตากันก็เหนื่อย ไม่ทำอะไรกันแก่ไงมองกันเงี้ยบอยบอยจ๋าบอยเหนื่อยแล้วหอบ
เออ
ไม่บอยเนี่ยเป็นคนน่ารักมาก
ขอบคุณครับพี่แหนครับ
แล้วก็น้องมิ้นก็น่ารักมาก
งั้น
อ๋อ
ฮะ
นี่
เขาไม่ชมหนูหรอก
ไม่ค่อยดีไม่ค่อยดี
ไม่
ทำไมอ่ะ
ไม่ดีนะไม่ดี
แอบยิงแอบยิง
แอบยิงแอบยิง
ครับ
ฝากเรื่องนี้เลยดีกว่า
ผมกับน้องมิ้นเนี่ยฝากกันด้วยแก้วตาหวานใจตอนนี้ก็กำลัง on air เลยนะครับทุกศุกร์เสาร์อาทิตย์ทางช่อง3 นี่แหละ
กำลังสนุกเลยนะ
กำลังสนุกเลยช่อง3 Original กับช่อง3 HD นะครับก็ไปดูกันได้หลังข่าวศุกร์เสาร์อาทิตย์
แล้วก็อย่าลืมกรุบกริบกรุบกริบกันแน่นะจ๊ะนะคะ
ใช่ฮะเดี๋ยว
ช่อง 3 SD เหมือนกันค่ะโอเค
ครับแล้วเดี๋ยวเนี่ย
เรา SD นี่ของคุณ
ถูกแล้ว
H ของคุณ
ฮะ
HD
ของผม HD ของพี่แหน
ของพี่ SD ค่ะค่ะพฤหัสกันศุกร์นะคะ 9:40
SD ครับผม อย่าลืม ติดตามชมเดี๋ยวพี่แหนจะไปถ่ายรายการที่ร้านผม
โอ้รายการเพราะว่าอาหารที่นี่อร่อยมากจะไปกดดันที่ร้านนะคะ
ครับผม
เรื่องราวความน่ารักในละครกำลังเข้มข้นชวนติดตามเลยทีเดียวค่ะสำหรับละครเรื่องแก้วตาหวานใจที่ได้พระเอกมาดทะเล้นอย่างบอยปกรณ์มาประชันบทบาทกับนางเอกหน้าหวานอย่างน้องมิ้นท์ชลิดาแหมเรียกว่าดูไปยิ้มไปขำไป ติดตามความน่ารักของลุงช้างอาไข่หวาน รวมไปถึงมดตะนอยได้ทางช่อง 3 HD ทุกวันศุกร์เสาร์และก็อาทิตย์เวลา 2 ทุ่ม 15 รับประกันความน่ารักโดยกรุบกริบกรุบกริบกับแหนนะจ๊ะ
กรุบกริบกรุบกริบกับแหนนะจ๊ะ
กรุบกริบกรุบกริบกับแหนนะจ๊ะ